สวัสดีจ้าพี่น้อง อันนี้ หน่อไม้ฝรั่งป่าพี่น้อง อีกชนิดหนึ่ง หน่อไม้ฝรั่งป่า ยาวแล้วพี่น้อง มีแต่หน่ออวบๆ ขึ้นห้างละแพงแพงนี่ ฝรั่งเพิ่นมัก มามาเก็บพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ตะกอหนึ่ง นี่ กอหนึ่งสี่หน่อ นี่ อันน่ะ สิตัว ว่าพี่น้องเฮ็ดกโรเกเรอยู่ มาเด้อมาเก็บหน่อไม้ป่าพี่น้อง หน่อไม้ป่า ขึ้นห้างเพิ่นละแพงแพง เพิ่นหกแต่หกก็งาม อันน่ะ งามขนาดพี่น้อง เพิ่นสิเป็นดงแถวแถวนี้มีแต่ดงหน่อไม้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ไกลจากบ้านยายอยู่ ส่วนมากเพิ่นสิมาเก็บอยู่นี่ล่ะพี่น้อง ไปขายห้าง แต่ว่ายายบ่รู้หม้องขายหรอกว่า ยายเก็บไปกินเอาไปแจกฝรั่ง ปาดโธ่เบิ่ง พุ่นน่ะพี่น้อง ถ้ารู้หม้องขายก็สิขายอยู่เดะแต่ยายบ่รู้ หม้องขายเพิ่น ซุปีก็เก็บไปให้ญาติพี่น้องพ่อใหญ่ หมู่พ่อใหญ่ ปาดโธ่ ส่ำเนี่ยพี่น้อง แซ่บส่ำเนี่ยอ่อนๆ อยู่ใกล้หนทางพี่น้อง แต่ป่าก็รกอยู่ งามหลาย ป๊าดโธ่เบิ่ง หักเปาะเปาะ หักเปาะเปาะ อยู่นี่สิเป็นดง เป็นดงของเพิ่นเด้อพี่น้องมีหลายป่า หลายอีหลี เก็บป่านี่เดี๋ยวใหญ่ไปเบิ่งอีกป่าหนึ่งพี่น้อง หลายป่าเป็นดง ให้ว่าแถวๆเนี่ยเป็นดงเลย แต่ละป่าสิบ่คือกัน บางป่าก็ขึ้นแล้ว บางป่าก็บ่ทันขึ้น ป๊าดเบิ่งผักเสี้ยนต้นนี้พี่น้อง แม่นบ่ แม่นผักเสี้ยนอยู่บ่ เออติโตเฮ็ดจุกุอยู่เบิ่ง พุ่นน่ะ ป๊าดติโต มีแต่หน่อๆนะ อื้อ เยอะเอา พุ่นน่ะพี่น้อง พุ่นน่ะพ่อใหญ่ก็หมุนนำกันนี่ล่ะ อื้อ หมุนเอาพี่น้อง อื้อ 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 เปาะเปาะ เบิ่งพี่น้องข้าวเดียว ได้หลายเดียว ยายมาเห็นอันนี้ยายก็ว่าอันอิหยังก็ ห้องก็ขึ้นแม่พี่น้อง จังได้ก็แม่น เพิ่งจะขึ้นเนี่ย ผักอิหยังก็ตั๊กแตนนี่ อุ้ยอาสเถหาอีหลีมีมีสุหมองพี่น้อง ยายเพิ่งจะรู้ ศึกษาไปศึกษามา ฮะเบิ่ง เนี่ย แม่นแม่นโพด แม่นคักๆแม่นบ่แม่น <laughs> พี่น้องเบิ่ง เพิ่นเพิ่งจะขึ้นแหม อุ้ยอีซี่อีเลียกับแม่มิซี่เฟียโน บอกพ่อใหญ่ล่ะ สลัดกำซะ เพิ่นเพิ่งจะขึ้นแหม เบิ่ง อืม น่ะ เพิ่นเพิ่งจะขึ้นเห็นนะ เฮ้ย เนาะ เจ้ากะตาบ่พะนะบ่ ปุ้ยพี่น้องเบิ่ง ใกล้กล้องใกล้โพดมั่วไปสุดทีบ เนี่ย ขอโทษได้หลายพี่น้องกดกล้องไปกดกล้องมาอยู่ เห็นบ่กำลังขึ้น หลาย พุ่นน่ะเก็บไปเก็บมาเห็นอัน เพิ่นเพิ่งจะขึ้นเนาะ ผักตั๊กแตนพี่น้อง มีหอดผักกระเดาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเบิ่ง พุ่นน่ะ ผักกระเดา เอาไปแกงอันเอาไปแกงกะทิใส่หมู สามชั้นพี่น้อง ลวกลวกออกซะเกินยังค่อยซับซับแกง ปาดติโต เห็นห้อยคนมาเก็บอยู่พี่น้อง ผู้เพิ่นเคยมาคือยายจังซี่ล่ะ พุ่นน่ะปาดอยู่นี่สี่อัน ห้าอันก็ย้อน คือเป็นแบบ คือบ่เห็นนะ ปัวมีตานี่ใหญ่ปลานี่ลำใหญ่พี่น้อง เออโอ้ยน้ำ เห็นบ่มองนี่เพิ่นสิอันนี้ใหญ่นี่ ลำใหญ่ๆ นี่เห็นบ่ป่านี่อวบอวบอวบที่สุดเลยนี่ แต่ว่ามีฮอยคนมาเก็บพี่น้อง ยายรู้ว่าปลาปลาไหลลำใหญ่ลำน้อยนะ ก็สิว่าจั่งซั้น ป่านี่ล่ะ เก็บแซ่บเก็บนัว พุ่นน่ะเบิ่ง ลำใหญ่ป่าเนี่ย เห็นบ่ต้นเพิ่นตาย ต้นเพิ่นตายแล้วบัดนี้ดอกเพิ่นสิออกมานี่ ต้นเพิ่นตายเหลืองๆนี่ต้น ใบเพิ่นคือกระเทียมนี่ล่ะ กำลังงามๆนี่ อวบหลายป่านี่ พุ่นน่ะเบิ่ง โอ้ อ้วนอวบ ย่างขึ้นมาอีกเทิงๆจังค่อยจังค่อยมีพี่น้อง อยู่ข้างล่างมีคนเก็บ ให้เป็นห่างๆนี่ มานี่จังค่อยมี ป้าเด็กกากสากอยู่พี่น้อง แสดงว่าแม่นมีคนมาคือกัน โอ้ พุ่นน่ะ คักคัก พ่อใหญ่ให้เรานอนอยู่ในรถอะพี่น้อง <laughs> ป้าดโธ่ พุ่นน่ะ ย่านน้ำอยู่เด้ค่อยๆ <laughs> งามเนาะพี่น้องเบิ่ง นี่สอง ฟังเสียงนกพี่น้อง ดอกเพิ่นบานสิคืออันดอกข่าพี่น้อง ดอกบาน ดอกเพิ่นคือดอกข่าอีหลี ดอกแก่ๆบานแล้วคือดอกข่าก็หอมคือกันพี่น้องหอมคือดอกข่านั่นน่ะ น้อยๆจุปูมันก็ขึ้นก็มีพี่น้องเบิ่ง ดึงสิขึ้นบ่ บ่ขึ้น เบิ่งหญ้าเอ็นยืดพี่น้องยายก็สิได้หาเก็บหญ้าเอ็นยืดตัวเมียงามบ่งามเนาะ พ้อกันคลิปใหม่จ้าพี่น้อง บ๊ายบาย ขอบคุณจ้า